ค่ะ
เข้าใจว่า
เรียนรู้ตามความเป็นจริงค่ะ คือเรียนรู้ทุกสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นว่ามันคือความ มี ทั้งหมดคือเป็นสังขารปรุงแต่งค่ะ
ที่พูดวันนี้ทั้งหมดแม่ครูอยากให้เราเรียนรู้จากความจริงจริงๆเข้าใจความจริงจริงๆใช่ไหม เข้าใจคำนี้ไหม อาการที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะ
อืม
ที่ไม่ใช่ความจำ เราตอนนี้พวกเราเอาความจำกับความจริงมาผสมกันแล้วมั่ว เข้าใจเรื่องนี้ไหม
ค่ะ
ความจริงของธรรมชาติอ่ะคือความจริงในสิ่งที่ปรากฏน่ะ ที่ไม่มีสัญญาแม่ไม่ค่อยครูว่าจะพูดสังขารแม่ครูว่าจะพูดว่าสิ่งที่ถูกรู้ผู้รู้อ่ะมันแค่เป็นองค์ประกอบในการที่เราจะพูดคุยกันเพื่อเข้าหาธรรมชาติแต่เวลาเราลงมือปฏิบัติเราต้องลืมเรื่องพวกนี้ให้หมดนะ เข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่ลืมมันจะมีตัวตั้งหมดเลยนะ
อืม
นั้นคนที่ฟังธรรมมากรู้ธรรมมันก็เป็นเครื่องขวางเหมือนกันนะ
อืม
มันรู้ไปหมดแล้วมันก็จะมีตัวเราตั้งขึ้นมาทำอะไรให้เป็นอะไรนี่แม่ครูอยากให้เราเรียนอะ ธรรมชาติที่มันปรากฏจริงๆอย่างตอนเนี้ย ลมพัดไหวลมก็พัดไหวจริงๆ ถูกไหม แล้วเดี๋ยวก็หมดไปตึงก็มีจริงๆแข็งก็มีจริงๆความคิดปรุงแต่งก็มีจริงๆอ่ะบางคนอาจจะมีฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็มีจริงๆแต่มีแล้วเดี๋ยวมันก็ หมดไหมอย่าเพิ่งคาดหวังนะต้องดูด้วยนะ แล้วบอกว่าถ้ามีแล้วหมดอันนี้เป็นความคิดเราต้องแยกให้ออกนะ
อืม
เรามาตอบแม่อ๋อมันมีค่ะแต่ถ้ามีแล้วหมดเราต้องรู้นี่คือความคิดนะไม่ใช่ความจริง ถูกไหม แต่พอมันอยู่กับตัวนี้สมมติว่าเย็นอ่ะเย็นหมดไปยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว ถูกไหม มันก็จะเป็นอุ่นๆแทนนี่คือความเป็นจริง
อืม
ที่ไม่ต้องพูดว่ามีแล้วหมด
อืม
แต่เราไม่อยู่กับความจริงอย่างนี้ไง เราไปอยู่กับความจำจิ๋วยิ่งความจำเยอะมาก
อืม
จิ๋วเข้าถึงความจริงยากมากเลยอันนี้ต้องขอพูดตรงๆมันเลยยากนั่นจิ๋วต้องทิ้งให้หมด
อืม
ทิ้งความจำทั้งหมดแล้วอยู่กับถ้าจะพูดคือความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเพียวๆรู้สึกตัวแบบตื่นนะ ไม่ใช่เอา เราเดินแล้วเท้ากระทบพื้นรู้ทีละก้าวอันนั้นคือเพ่ง นั่นไม่ใช่รู้ทั้งตัว รู้ทั้งตัวตัวเราเป็นสังขารแต่ไม่ได้ท่องไว้นะอันนี้คือภาษาอีก ภาษาว่ารู้ทั้งตัวตัวเราเป็นสังขารนี่คือท่องไว้ ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ มันก็ต้องบอกกันถูกไหมแต่เวลาไปจริงๆอ่ะอย่าเอาตรงนี้ไปทำอย่าเอาตรงนี้ไปทำแต่ให้รู้ข้างในจริงๆรู้ทั้งตัวจริงๆอ่ะและความเป็นว่ารู้ทั้งตัวจริงๆมันจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้คนละตัวกันความหมายในนั้นมันก็บอกว่ามันจะเห็นว่าเป็นสังขารแต่มันไม่มีความหมายที่เป็นภาษาพูดอย่างนี้นะ โอ้ยยากเนาะ ยากเนาะ
พูดอะไรก็ไม่ได้
เนาะมันยากเนาะแต่จริงๆถ้าเจอตัวมันก็ไม่ยากนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้สังเกตว่าเราจะชอบเอาความคิดไปใส่มันเอาความหมายไปใส่มันก่อนน่ะ ถูกป่ะมันเลยไม่เห็นความจริงถูกไหมมันก็เลยไปกับเนื้อเรื่องอย่างเมื่อกี้ที่แม่ครูบอกอารมณ์เย็นมา หมดไปแล้วนะ หมดก็คือตอนที่เราเห็นมันหมดแล้วมันเป็นร้อนแล้วถูกแล้วใช่ไหม ถึงมาพูดว่าหมดได้แต่ปกติอ๋อตอนนี้มันเย็นค่ะแล้วเราก็บอกแม่ครูว่าเดี๋ยวมันก็หมดค่ะแม่มันก็ไม่เที่ยง
<chuckles>
มีเราเป็นจำไปหมด รู้ไปหมด มันไม่ใช่ความจริง แต่ความจริงอ่ะ มันเหมือนนึ่ง มันเหมือนนิ่ง อึ้ง เป็นใบ้ แล้วแค่ว่า คล้ายๆเฉยๆนะ คล้ายว่า อ๋อ แล้วก็ อ้อ แล้วเดี๋ยวแบบก็อ้ออีก แต่ไม่มีใครอ๋อนะ ไอ้อ๋อมันเหมือนกับเป็นความสงบร่มเย็นถึงใจว่า มันเป็นอย่างที่พระพุทธองค์บอก พระเจ้าบอก มันอย่างนั้นน่ะ ทีนี้ใจพวกเราไม่สงบพอ มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง มีที่ตั้ง มีที่หมาย มีความกำหนัดในหลายๆเรื่อง มันเลยไม่สงบหรือไม่เป็นปัจจุบันนั่นแหละ เมื่อไม่เป็นปัจจุบันก็เลยเห็นตัวเราไม่ได้ มันก็เลยเป็นความคิดความรู้ไปหมด ปฏิบัติโดยความคิดความรู้ตั้งความคิดความรู้ไปหมด นะ พอเกิดอะไรขึ้น เอ้ย ไม่ใช่เราเว้ย มันเป็นสังขารเว้ย มันเป็นนู่น แต่เราไม่เห็นตัวมัน ใช่ไหมล่ะ เราไม่เห็นตัวมัน เราเอาตัวเราไป action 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 ตลอด ไม่เห็นตัวเองเลย มันก็เริ่มจากตอนนี้ เห็นไหม จิ๋วก็มา action กับแม่ครูอีกละ จิ๋วไม่เห็นตัวเองเลย ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เอาตัวเองออกมา action กับแม่ครู คือส่งจิตออกนอก เมื่อส่งจิตออกนอก
อืม
ก็เป็นตัวเราเป็นผู้รู้
อืม
ที่ปรากฏ พอตัวเราเป็นผู้รู้ตัวเราเป็นกิเลสแล้วนะ
ค่ะ
แล้วจิ๋วก็จะยึดแล้วทีเนี้ย ถ้าหนูบอกไม่ยึดไม่ได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่หลงเข้าไปเป็นนี่คือการยึดแล้ว
อืม
โดยอัตโนมัติไหม
ใช่
อัตโนมัติ
อืม
จิ๋วบอกหนูไม่ยึดนะแม่ ก็เห็นอยู่ว่ามันยึด
อืม
คือมันเข้าไปเป็นถูกไหม
อืม
ไม่ยึดมันก็ไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหมล่ะ มันเข้าไปเป็นก็คือยึดโดยอัตโนมัติไหม
ค่ะ
ยึดไปหมด แล้วก็ยึดว่า เออเรารู้นะ หนูก็ตั้งใจฟังแม่นะ หนูเข้าใจที่แม่พูด แต่ถ้าจิ๋วไม่เห็นตัวเอง จิ๋วก็จะเถียงอยู่อย่างนี้ ถูกไหม จิ๋วก็จะเถียงอยู่อย่างเงี้ย มันต้องเห็นแม่ครูด้วย และเห็นเราด้วย ในทุกขณะปัจจุบัน นี่คือความรู้สึกตัว คือเห็นโดยรอบ ปัญญาจริงๆคือรอบ สติคือการระลึกรู้ สัมปชัญญะคือการรู้รอบในกองสังขาร คือรู้รอบหมด อย่างตอนเนี้ย มันมีอาการนั่ง อาการนั่งนะ มันมีอาการเย็น มันมีอาการได้ยิน นะ มันมีอาการเห็น มันมีการรับรู้อยู่ภายใน แต่มันเป็นอาการ นะ มันถูกต้อง แต่รอบไหม รอบ แต่ถ้าฝึกแบบเพ่ง เวลาเดินก็เท้ากระทบรู้ ถูกไหม อันนี้กระทบรู้ อันนี้เพ่งเอาไว้ มีตัวเราเป็นผู้เพ่งเอาไว้ สิ่งที่ถูกรู้กับธาตุรู้จะปรากฏไหม มันจะได้สมถะ อาจจะได้เป็นกำลังของสมาธิ แต่เป็นฌานฤาษีนะ มันทุกข์ไม่ได้ เพราะมีตัวเราเป็นผู้เสพอยู่ในอาการนั้น ทั้งไม่เพ่ง ทั้งไม่เผลอ ทั้งไม่จ้อง ทั้งไม่กระทำ ไม่ทำอะไรให้เป็นอะไรเลย แต่ปล่อยให้มันทำทุกอย่าง ต้องกล้า แล้วก็แฟร์ อย่ากลัวว่าปล่อยให้มันทำทุกอย่าง แล้วจะเป็นกิเลสไหม เป็นอย่างนี้ เป็นกิเลสได้เพราะความยึดถือ ปล่อยให้มันกระทำไม่ใช่กระทำกับมันนะคือรู้ในสิ่งที่มันกระทำข้างในเพราะมันต้องกระทำข้างในก่อนถูกไหมอ่ะ ใช่ไหมล่ะอันนี้พูดเรื่องภาวนาล้วนๆเลยนะเนี่ย มันต้องกระทำข้างในก่อนพูดถึงสภาวะของจิตล้วนๆหรืออาการของจิตล้วนๆเลยอันนี้คือเป็นธรรมล้วนๆเลยธรรมจริงๆต้องพูดถึงจิตและพูดถึงใจ หรือธรรมจริงๆต้องพูดถึงธาตุรู้ที่ไม่เกี่ยวกับสังขารสังขารไม่เกี่ยวกับใจและใจไม่เกี่ยวกับสังขารเลย อันนี้สังขารเป็นของตาย สังขารเป็นของตายสังขารเป็นของทิ้ง ถูกไหม สังขารนี่ไม่ใช่ตัวตน จบแล้วนะเนี่ย ทีนี้นะครูก็ถาม เมื่อกี้ที่บอกสังขารเป็นของตายสังขารเป็นของทิ้งก้อนนี้เป็นก้อนทุกข์หาสาระแก่นสารไม่ได้เลย แล้วที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้มันเป็นยังไงอะนก
ถ้าเราไม่ทิ้งเราจะยึดมันไว้ ให้มันเป็นอย่างเดิม
ใช่
แบบเดิม
ใช่ ใช่เพราะความเห็นผิดถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาตัวเราไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เอาตัวเราไปทิ้งอย่างอื่นเอาตัวเราไปทำอย่างอื่นถูกไหม ถูกไหมล่ะแต่เราไม่เคยเห็นว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวเราถ้าเราเห็นตัวนี้ไม่ใช่ตัวเราอ่ะมันอิสระมันอิสระจากเราไม่ใช่เราอิสระนะเราอิสระยังไม่อิสระจากเรานะแต่ต้องอิสระจากเราคือมีแต่กองธาตุกองขันธ์
ค่ะ
เห็นไหมเรามาตั้งต้นที่ตัวเราเนี่ยแต่พอแม่ครูพูดเมื่อกี้เอ้า มันเป็นสภาพทุกข์มันเป็นกองทุกข์มันไม่ใช่ตัวตนไอ้ก้อนนั้นมันเป็นของทิ้ง แล้วเราทำไมต้องมาสตาร์ทกับก้อนนี้วะ ทุกครั้งเรามาสตาร์ทกับตัวไหน
ตัวนี้เลย
ตัวนี้ตลอดเวลาเลยเห็นไหมมันติดจิตไหม ความรู้ใช้ได้ไหมมันก็ต้องคล้ายๆว่า แต่ภาษาอีกแหละสอนจิตอีกเอ้า ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอีก มาได้ยินได้ฟังบ่อยๆเพื่อให้จิตเกิดปัญญาถูกไหมแล้วก็สอนจิต สอนจิตในการที่นี้คือเห็นความจริงตามความเป็นจริง ถูกไหมแล้วก็ลงมือ ลงมือที่นี่ลงมือไม่ทำอะไร ลงมือไม่ทำอะไร ลงมือหมายถึงว่าไม่ทำอะไรแต่ปล่อยให้สังขารเกิดเองดับเองนั่นแหละคือการลงมือ สามส่วนเนี้ยสุตตะจินตาภาวนาต้องอยู่ในขณะจิตเดียว แต่ถ้าเราลืมสุตตะ ถูกไหมลืมไปเลยอ่ะตั้งต้นที่ตัวเราตั้งต้นที่หนึ่งก็จะเป็นยังไง มีตัวเราผู้แสวงหาผลสุดท้ายมันก็เอาก้อนทุกข์ไปไหนอ่ะเพิ่มทุกข์ไหม
เพิ่ม
เมื่อยึดก้อนทุกข์นี่ก็เพิ่มทุกข์เราปฏิบัติด้วยความทุกข์ตลอดนะ เราปฏิบัติด้วยสมุทัยตลอดนะ ถูกไหมล่ะเราเริ่มต้นจากตัวเรา จิวก็จะเริ่มจากตัวเราหนูสติอ่อนแม่หนูต้องทำสติจิวก็จะคิดอยู่อย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะกิปปี้จิวก็คิดอยู่ตรงเนี้ย ถูกไหมเรายังไม่มีกำลังบ้างแต่เราไม่เคยเห็นเราเลย เราไม่เคยเห็นเราในปัจจุบัน ใช่ไหมนกอาจจะคิดว่า นกก็ภาวนามาแต่นกก็ยังทิ้งตรงนี้ไม่ได้นกก็ยอมรับแต่นกไม่มีปัจจุบันเลย ถูกปะมันเป็นแต่เรื่องเก่ามันจบไปแล้วด้วยซ้ำถูกไหมแต่ถ้าปัจจุบันเห็นมันพูดมันบ่นมันพร่ำอย่างเงี้ยก็พ้นทุกข์ แม่ครูพูดถูกไหม
ถูก
พ้นทุกข์เพราะรู้เหตุแห่งทุกข์ถูกไหมแล้วมันไม่เป็นสมุทัยด้วย มรรคก็ไม่ได้เป็นแต่เป็น
อืม
นิพพานไปขณะจิตนั้นเลย แต่ส่วนใหญ่มันไม่รู้ตัวแล้วมันหยิบเรื่องเก่ามาทำ หยิบอดีตมาดูดดื่มถูกไหมแล้วก็ดูดซับพลังงานที่เป็นขยะเหมือนเรากินข้าวเข้าไปอะของที่มันหมักหมมทุกวันเป็นแก๊สไหม
อืม
เราดูดพลังงานเก่าทุกวันนะเราไม่เคยมีชีวิตที่ตื่นรู้ในขณะปัจจุบันเลยเข้าใจปะชีวิตที่ตื่นรู้ในปัจจุบันมันสว่างสงบสะอาดอะ แต่เราไม่เคยมีชีวิตแบบนั้นเลยถูกไหมเรามีชีวิตจมอยู่ในอดีตถ้าเหมือนกับดูดขี้ขึ้นไปทุกวัน เข้าใจดูดขี้ขึ้นไปทุกวันมั้ยเข้าไปเลี้ยงสมองทุกวันเราก็เหมือนกันดูดอดีตดูดอนาคตไปเลี้ยงอะไรไปเลี้ยงอัตตาทุกวัน ถูกไหมมันจริงๆมันไม่มีชีวิตที่เคยตื่นออกจากโลกใบนี้เลยพวกเราอะมันน่าเสียดายตอนนี้แหละ มันไปจมอยู่กับอะไรก็ไม่รู้อะคาบเดี๋ยวมันก็คาบอดีตมาแวบแวบแวบมาต่อเป็นปฏิจจะไหมมาต่อเป็นภพชาติไหมสังเกตเห็นได้ไหม รอยต่อ แต่ถ้าอย่างเนี้ยณขณะเนี้ย มีอาการนั่ง มีอาการลมพัด มีอาการจิตคิดนึกปรุงแต่ง ถูกไหมเป็นปัจจุบันไหม
เป็น
ตื่นไหม สะอาดสงบไหม น่ะ นั่นแหละเราต้องมีชีวิตแบบตื่นรู้แบบนี้ตื่นรู้ในขณะปัจจุบัน ตื่นคือตื่นจริงๆรู้สึกตัวก็คือรู้สึกตัวคือตื่นจริงๆไม่ใช่รู้สึกตัวแล้วยังมีเราในความรู้สึกตัวนะไม่ใช่รู้สึกตัว ตื่นก็คือตื่นจริงๆสติก็คือเป็นสติจริงๆสติที่เราไม่ได้ทำแต่เป็นสติคือรู้ มันเป็นรู้อยู่แก่ใจ นี่แหละถ้าพูดถึงการตื่นถ้าพูดถึงสติถ้าพูดถึงความรู้สึกตัวต้องหมดปัญหาเรื่อง ตัวเราไปเลย นั่นแหละ ถึงเรียกว่าพุทธะได้ แจ่มแจ้งขึ้นก็ ให้เห็นรอยต่อ ให้เห็นรอยต่อของทุกสรรพสิ่งก็คือเรื่องราว ที่แม่ครูถามเห็นสตอรี่เห็นเรื่องราว แล้วบางทีเราก็เก็บเรื่องราวเอาไว้เก็บเรื่องนี้ไว้เนาะแล้วก็มาเป็นนักปฏิบัติธรรมก่อนเนาะ เข้าใจป่ะเอาไว้ก่อนว่า ช่างมัน แต่ยังอยู่ในนี้นะ ไม่ได้เห็นเป็นสังขารนะอีนกมันทำบ่อย
เดี๋ยวรื้อมาใหม่
เดี๋ยวพอวันดีคืนดีก็ลื้อขึ้นมาใหม่ เขี่ยเองลื้อเองเก็บเองอ่ะทั้งที่มันหมดไปแล้วเพราะมันหลงเห็นไหมอัตตา ความมีอัตตามันน่ากลัวมากทั้งสภาวะนั้นไม่มีแต่ไม่รู้จักมัน ดันเห็นนะว่ามันเป็นสิ่งนั้นจริงๆเป็นเรื่องของตัวตนจริงๆเป็นเรื่องของสัตว์โลกจริงๆ แล้วนกก็จะเก็บไว้อย่างนี้นกก็จะเก็บไว้ตรงเนี้ย แล้วก็นกก็มาปฏิบัติธรรมก่อน แล้วพอมีกำลังนกก็จะไปคุ้ยมันออกมา ในใจนกนะ <laughs>
โอ้โฮ
ใช่ไหมนก
ใช่
โอ้โฮ
หนีไม่พ้นหรอก
โอ้โฮ
แต่อยู่ที่ว่าจังหวะไหนจะพูด รื้อออกมาแล้วก็ทำมันต่อมันก็เล่นวนอยู่ใน31ภพภูมิ อยู่ตลอดมา แม่ครูก็มีลูกแม่ครูก็มีครอบครัว แต่พอเราเห็นความเป็นจริงน่ะจบมันจบที่ใจเราจริงๆนะเพราะเห็นว่าเป็นสังขาร แต่ของนกอ่ะมันไม่จบที่ใจ นกไม่ได้เห็นมันเป็นสังขารนอกจากการเรื่องว่าจบ แต่ณขณะนั้นน่ะ นกอ่ะความผูกพันหรือความยึดถือ กับคนกลุ่มนี้ค่อนข้างมาก มันก็เลยเหนียวแน่นนี่คือวิบากกรรมแต่วิบากกรรมมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงถ้ากล่าวเรื่องวิบากกรรมก็จะเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ประการเดียวเลยค่ะต้องรู้จักว่านี่คือสังขาร ไม่รู้จักตอนนั้นก็ได้มาตามรู้ตอนนี้ก็ได้แต่ณปัจจุบันน่ะญาณที่จะเกิดขึ้นแล้วมันจะพ้นทุกข์จริงๆมันต้องรู้จักในปัจจุบันด้วย ใจเอง แต่ยังให้ผู้อื่นบอกมันก็เป็นปัญญาของขันธ์ห้าเหมือนกันเพื่อเป็นช่องทางในการที่จะเห็น แต่ก่อนเราก็เป็น เราก็เหมือนกบเกลื่อนอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนกบเกลื่อนเนาะแล้วก็ทับไว้ใต้เสื่อเนี่ย ทับไปแล้ววันดีคืนนี้ก็ไปเปิดขึ้นมาเอง เขาซ่อนเอง
<chuckles>
แล้วก็เปิดดูว่าเป็นไงบ้างวะ
เปิดดู เปิดดูเอง <chuckles>
มันสงบอย่างที่เราว่าหรือเปล่าวะ แต่เราก็กลบเกลื่อนทุกอย่างว่าเราไม่ทุกข์เราเป็นนู่นเรานู่นเราไม่ทุกข์แต่จริงๆเราหนีทุกข์ เราไม่เคยอยู่กับอารมณ์นั้นด้วยซ้ำไม่ใช่เข้าไปหานะ เราไม่เคยอยู่กับอารมณ์นั้นด้วยซ้ำและเห็นมันจริงๆด้วยซ้ำเพราะเรากลัวทุกข์ เรากลัวเราไม่สบายใจไม่ใช่เรากลัวเขาไม่สบายใจนะ ส่วนใหญ่มัน จะเป็นผู้ดีว่ามันกลัวเขาไม่สบายใจแต่จริงๆมันกลัวใครไม่สบายใจกลัวเราไม่สบายใจกลัวเรารับไม่ได้
อืม
เข้าใจป่ะ
อืม
จริงๆอ่ะมันกลัวตัวเองเป็นผู้กลัวแต่ตัวเองเป็นผู้กลัวเนี่ยเป็นสังขาร
อืม
แต่ถ้ามันเป็นผู้กลัวปุ๊บมันจะไม่เห็นละ เข้าใจป่ะ มันจะทับไปเรื่อยๆอัตตาจะทับไปเรื่อยๆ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 จิ๋วเหมือนกันปฏิบัติแบบวางชั่วคราวอ่ะ เดี๋ยวพอกูดีๆเดี๋ยวกูก็ไปยุ่งกับลูกอีกกูก็ไปยุ่งกับอาม่าอีกเดี๋ยวกูก็โทรไปถามเขาอีกเขาไม่ต้องโทรมานะเดี๋ยวจิ๋วโทรไปเอง จริงๆมันเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
การปฏิบัติก็เลยไม่ไปไหน มันจะขาดมันก็ไม่ขาดไม่ใช่แบบเฮ้ยเรายุ่งกับครอบครัวไม่ได้ เราถามไถ่อันนู้นอันนี้ไม่ใช่แต่เราต้องรู้ว่ามันเป็นสังขารแต่จิ๋วไม่รู้ไง จิ๋วไม่เห็นรู้แค่ความจำไงแต่จิ๋วไม่ได้เห็นจากใจว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งจริงๆ ถูกเข้าใจป่ะมันก็เลยเอาตัวเราออกไปคล่องโลก
ในขณะที่มันขึ้นมาใช่ไหมว่านึกอยากจะโทรปุ๊บต้องเห็นตรงนั้นเลย
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง มันต้องรู้อยู่แก่ใจอะ รู้อยู่แก่แล้วมันก็ไม่อยากที่แล้วมันก็พอรู้อยู่แก่ใจมันรู้ว่าเป็นสังขารไม่ได้หมายความว่า อันนั้นเป็นลูกเราอันนี้เป็นอันนั้นเราต้องเป็นช่วยหรืออันนั้นเป็นยังไงมันต้องเป็นช่วยอย่างเงี้ยแต่บางสถานการณ์เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องรับนะ
อืม
เข้าใจป่ะเรื่องเข้ามาหากับเราออกไปหาเรื่องต้องเข้าใจตรงนี้นะ เรื่องเข้าไปหาเนี่ยเราหนีไม่ได้นะ เราต้องมีการจัดการถูกไหม
อืม
ใช่ไหมถ้าเรื่องเข้ามาหาแต่เราออกไปหาเรื่องเนี่ยสิอันนี้มันเรื่องใหญ่ละ ส่วนใหญ่อะเราไม่รอเรื่องมาหาเรานะ เราออกไปหาเรื่องเราจะ action อยู่ตลอดแล้วเราก็สร้างเรื่องขึ้นมาแต่ถ้าเรื่องเข้ามาหาเราเนี่ยเราจะทำด้วยสติปัญญาโดยความรู้แจ้ง รู้รอบในกองสังขารรู้ตามความเป็นจริงทำไปตามเหตุและปัจจัยตามหน้าที่ตามวาระนั้นวาระนั้นวาระนั้น ถูกไหมแต่ไอ้ที่เราออกไปหาเรื่องน่ะมันหนัก มันไม่หลงอะมันไม่รู้ว่าเป็นสังขารมันไม่รู้ว่าเป็นสิ่งปรุงแต่ง มันไม่รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและดับเป็นธรรมดาคือมันไม่รู้จักตัวมันแหละว่าตัวมันไม่มีอยู่จริงประการเดียวคือมันไม่รู้จักตัวมันมันแล้วค่อยออกไปสร้างโลกเห็นไหมใจมันไม่ได้เป็นพระด้วยอ่ะใจไม่เป็นแม่ชีด้วยอ่ะมันเป็นแต่ภายนอก
อืม
ถูกไหมล่ะใจมันก็เป็นโลกอยู่น่ะ มีเหย้ามีเรือนมีครอบมีครัวมันมีอย่างนี้ เข้าใจไหมล่ะแต่ถามว่าอ้าวแม่ครูเขามีลูกก็แม่ครูปฏิสัมพันธ์เขามาขอให้ช่วยเราเราก็ช่วยอยู่น่ะ
อืม
เราไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยล่ะถูกไหมอ่ะแต่ ต่างคนก็ต่างมีชีวิตที่แต่ละคนเลือก ถูกไหมเพราะมันเห็นชัดแล้วเห็นโทษของโลกแล้วแต่เราไม่จะบอกว่าเฮ้ยเธอต้องเห็นโทษกับเราด้วยนะก็ไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะแล้วเขาไม่เห็นโทษก็ไม่เป็นไรอ่ะสรรพสัตว์สติปัญญาไม่เท่ากัน
อืม
ถูกไหมเขาก็มีสิทธิ์เลือกถ้าจะพูดนึงนะเราเขาไม่มีหรอก
อืม
แต่ก็ต้องพูดว่าเขาก็มีสิทธิ์เลือก
อืม
เราก็มีสิทธิ์เลือก เราจะเลือกหนทางไหนล่ะ ถูกไหมล่ะเมื่อเห็นทุกข์เห็นโทษแล้วเราจะเลือกหนทางไหมรู้ว่าเป็นกองฟืนกองไฟเราจะเอาอีกไหมอ่ะ เข้าไปกำหนัดเข้าไปยินดีเข้าไปผูก เข้าไปพะเน้าพะนอไม่อยากพลัดพรากอยากผูกพันอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดสังเกตสิในใจพวกเราอยากจะให้เป็นอย่างนี้ตลอดไม่อยากให้เปลี่ยนแปลง อยากให้รักกันก็รักกันตลอดไม่อยากให้ใครตายไปเลยมันเป็นไปได้ไหมมันก็ไม่ได้แต่เราบอกว่าเรายอมรับได้เราก็อยากให้คนตายได้มันยอมรับที่ปากไง
อืม
เข้าใจไหมทุกคนยอมรับที่ปากหมดเหมือนการให้อภัยอ่ะ มันให้อภัยหนูให้อภัยก็ได้แต่ใจก็ผูกอยู่ใจมันไม่ยอมให้อภัยด้วย ใช่ไหมล่ะ มันยอมรับที่ปากแค่นั้นเองมันให้อภัยที่ปากแต่ใจที่ให้อภัยอะใจที่ให้อภัยต้องเห็นโทษนะ ใจที่ไม่ให้อภัยอ่ะ ใครล่ะร้อน
เรา
เรา
เราร้อน ถูกไหมใจที่ไม่ให้อภัยอ่ะใครจุดไฟเผาเราเรานั่นแหละ
เราเอง
ใจที่ไม่ให้อภัยอ่ะมันเป็นทุกข์เป็นร้อนขนาดไหน ถูกไหม แล้วไม่ต้องไปให้อภัยคนอื่นเลยให้อภัยใคร
ตัวเอง
มึงเนี่ยแหละ ถูกไหมมึงเผาตัวเองอยู่นี่นั่นแหละ คนส่วนใหญ่คิดว่าเราต้องไปให้อภัยคนอื่นไม่นะสำหรับแม่ครูให้อภัยตัวเองเนี่ยแหละ ถูกไหม
อืม
มาถ้าให้อภัยตัวเองนั่นน่ะให้อภัยเขาแล้วเพราะมันให้อภัยตัวเองเพราะมันเห็นแล้วไง
อืม
มันร้อนไหมมันทุกข์ไหม คิดคับแค้นใจถูกไหมคิดโกรธเคืองถูกไหมอ่ะคิดอคติ เวลาเขาพูดมาอคติขึ้นแล้วถูกไหมมาแล้วตั้งไปแล้วไฟค่อยๆพุ่งขึ้นมาแล้วแม่ครูเห็นอย่างนั้นเลยนะ พูดแล้วมันเลยไหม ไฟมันค่อยๆพุ่งขึ้นเหมือนไฟนรกอ่ะค่อยๆขึ้นมาเลยคือความไม่พอใจความโกรธเคืองแต่ก่อนเห็นอย่างนั้นแล้วเป็นไฟขึ้นมาเหมือนมันจุดเขาพูดอยู่นะแต่ไฟน่ะมันสุมสุมสุมค่อยๆสุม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 แต่พอเห็นมันค่อยสุมค่อยๆสุมไม่ไปตามมันก็ค่อยดับ ค่อยๆดับลงว่ามันเป็นอาการของจิต มันเห็นตาเหมือนตาเห็นรูปอ่ะ ค่อยๆสุมไฟขึ้นมาโอ้ นี่คือการไม่ให้อภัย ปากเราว่าเราให้อภัยแต่เวลาเขาพูดอะไรขึ้นมาขึ้น เขาจะขึ้นมาของขึ้นทุกทีอ่ะ แล้วก็ตั้งอคติพอไม่มีสติเอาแล้วมึงพูดดีแค่ไหนกูก็ผิดหูกูน่ะ เข้าใจป่ะคือมันรอเมื่อไหร่มันจะพูดจบนะมึงกูรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่มันจะพูดจบนะคือรอพร้อมที่จะซัดมันแหละ ถูกไหมล่ะ บางทีทนไม่ไหวก็อ่ะฉะละเพราะการไม่ให้อภัย มันเหมือนเราทำร้ายตนเองเราทำร้ายผู้อื่น มันก็เลยเป็นคำพูดที่เราพูดว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย เพราะเราเห็นสิ่งนี้เราจะไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองคือไม่จุดไฟเผาตัวเอง ไม่ไปอยู่กับสังขาร ไม่เข้าไปในสังขาร เข้าใจไหมอยู่กับใจที่สงบร่มเย็นคือวิสังขาร ไม่ก่อทุกข์ก่อโทษให้กับใคร ตรงนี้ต่างหาก พอมันกลับมาที่ตัวเราเองกลับมาที่ตัวเราเอง เมื่อเราสงบร่มเย็นความสงบร่มเย็นนั้นก็ออกจากจิตใจเราไปให้คนอื่นถูกไหม ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ผลสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มจากตัวเราพ้นทุกข์ก็ต้องเริ่มจากตัวเรา ถูกไหมล่ะ ทุกอย่างต้องเริ่มจากตัวเรา และเห็นในตัวเราเนี่ยตอนนี้มันกำลังเป็นยังไงอยู่ ต้องเรียกว่าตัวเราก่อนคือขันธ์ห้าแหละพระเจ้าเรียกว่าขันธ์ห้า เห็นว่าขันธ์ห้าที่เรียกว่าตัวเรามันมีอาการยังไงอยู่ ถูกไหมมันกำลังเป็นฟืนเป็นไฟก่อทุกข์ก่อโทษยังไงแต่ถ้าเห็นตามความเป็นจริงมันก็ จะวาบลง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 เขาเรียกว่าแรง ภาษาแม่ครูเองนะแรงบันดาลใจหรือแรงอะไรแรง active ของมันจะไม่ขึ้นปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บตามที่เราไม่มีสติอะเนาะปูดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีมันก็ค่อยๆไต่ ไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้นถ้าถึงระดับหนึ่งที่มันไต่ขึ้นเนี่ยไม่มีใครไปตามมันหรือไม่มีใครเป็นเจ้าของมันมันก็จะวูบลงมันก็จะไต่ขึ้นวูบลงแต่ถ้าไม่เห็นตอนมันไต่ไม่เห็นตอนมันมามันก็ปั้งไปเลยถูกไหม คือสวมวิญญาณไปเลย เป็นความโกรธ นั้นถ้าเกิดมาเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยมันสามารถฝึกสติได้มันดีกว่าเดรัจฉาน มันดีกว่าสัตว์นรก มันดีกว่าเทวดาเทวดาเขาไม่มีความทุกข์เข้าใจไหมมันไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีกลางๆเขาไม่สามารถเห็นสภาพตามความเป็นจริงได้ถูกไหมแต่มนุษย์เนี่ยเห็นสภาพตามความเป็นจริงได้แล้วก็ฝึกสติปัญญาได้ นั้นอัตภาพความเป็นเนี่ยเราต้องใช้ประโยชน์ลมหายใจทุกลมหายใจเราต้องใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เพื่อศึกษาเรียนรู้ตามความเข้าใจของตัวเราเอง สติรู้กายสติรู้ใจในขณะปัจจุบัน นี่แหละเป็นธรรมโอสถ